Ford Everest Sport นะครับ เพิ่มระบบรีโมทสตาร์ทระยะไกลนะครับ วันนี้มาแก้ระบบไฟหน้านะครับ ก็ได้ระบบรีโมทสตาร์ทกลับไปด้วยนะ ระบบรีโมทสตาร์ทแท้นะครับผม นี่แก้ระบบไฟหน้านะครับ เดิมเข้าระบบ Daylight แท้นะ เดิมตัวนี้จะเป็นไฟหรี่นะ ก็จัดเป็นระบบ Daylight แท้ไปให้นะครับ ระบบความปลอดภัยอยู่ครบนะครับสำหรับรีโมทสตาร์ทนะ ถ้าไม่มีกุญแจนะครับ จะไม่สามารถขึ้นรถได้นะ เพราะรถจะล็อกนะครับ และเกียร์จะใช้งานไม่ได้นะครับ เนี่ยเราต้องเอากุญแจขึ้นรถมากดปุ่มสตาร์ทอีกทีนึงนะครับ ตอนนี้มันจะเปิดแอร์ให้แบบออโต้ ก็เปิดระบบอื่นๆเพิ่มเติมให้นะครับ อัตราการใช้น้ำมันนะครับ ก็จะเป็นเกจแบบใหม่นะ ดูง่าย เมนูปรับอากาศบนพวงมาลัยนะครับ ฝั่งคนขับนะ และเมนูการนำทางนะครับสำหรับสปอร์ตนะ ก็จะมีเกจเพิ่มเข้ามาเป็นเกจออฟโรดนะครับ เนี่ยองศาตัวรถ รถเอียงหนึ่งองศา องศาพวงมาลัย เกจวัดการกระจายกำลังนะครับ ส่วนเมนูการตั้งค่านะครับ ตั้งค่ารีโมทสตาร์ทจะอยู่ในตั้งค่ารถยนต์นะ ระบบสตาร์ทด้วยรีโมทนะครับ ปรับอากาศอัตโนมัตินะครับ ระยะเวลานะ มาดูงานที่มาแก้จริงๆนะครับ ก็คือจะเป็นไฟหน้านะครับ เป็นระบบไฟนะครับ สี่แคมนะ อันนี้ก็อัพเป็นระบบแท้นะ เปิดไฟเลี้ยว ไฟ Daylight ดับนะครับ เดี๋ยว เห็นไหม เวลาเปิดกลางคืนนะครับ เปิดไฟหรี่ไม่ดับนะครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับผม แก้ระบบไฟนะครับ แต่ได้รีโมทสตาร์ทไปด้วยนะ